ขณะนี้คณะศรัทธาญาติโยมได้น้อมนำมาถวายแล้วเป็นภัตตาหารหวานคาว พระภิกษุสงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในบวรพระพุทธศาสนา บัดนี้อาตมาภาพในนามตัวแทนบวรพระพุทธศาสนา ก็ไม่มีสิ่งอื่นใดแล้วที่จะสนองตอบคณะศรัทธาญาติโยมนั้นได้ก็ขออาราธนา คุณพระพุทธผู้สูงล้ำคุณพระธรรมผู้สูงส่งพระอริยสงฆ์ผู้ว่าโสงโปรดโยมตลอดจนถึงคุณศีลคุณธรรมคุณงามความดี คุณบารมี10 ประการจงมาเป็นกำลัง ใจ อุดหนุนอำนวยอวยพรชัยคณะศรัทธาญาติโยมจงมีแต่อายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณธนสารสมบัติจงบังเกิดมีแก่คณะศรัทธาญาติโยม คณะศรัทธาญาติโยมปรารถนาในหน้าที่การงานก็ขอให้สำเร็จในหน้าที่และการงาน ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติบริวารสมบัติก็จงบังเกิดมี ก็ขอให้คณะศรัทธาญาติโยมจงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บปราศจากสัพพยันอันตรายอย่าได้มากล้ำกลายก็ได้ชีวิตแก่ครอบครัวของคณะศรัทธาญาติโยมคณะศรัทธาญาติโยมปรารถนาอยากจะพ้นจากความเป็นทุกข์ก็ขอให้ครอบครัวของเรานั้นพ้นจากความเป็นทุกข์ปรารถนา อยากจะมีความสุขก็ขอให้ครอบครัวของพวกเรานั้นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ขอให้คณะศรัทธาญาติโยมอย่าได้อดอย่าได้อยากอย่าได้ยากอย่าได้จนอย่าได้ขัดสนอย่าได้จนกว่าผู้ใด เนื่องด้วยคณะศรัทธาญาติโยมได้น้อมนำมาถวายแล้วซึ่งภัตตาหารหวานข้าวขนมนมเนยแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้ดำรงอยู่ในบวรพระพุทธศาสนานี้ ดังนั้นอาตมาภาพในนามตัวแทนบวรพุทธศาสนาจึงขออาราธนาบารมี10 ประการพร้อมทั้งปรานิสงส์นี้จงกลับกลายเป็นทิพย์สนองต่อคณะศรัทธาญาติโยม ไม่ว่าจะเป็นภพปัจจุบันก็ดีประภพใดๆที่บังเกิดมีก็ดี ก็ขอให้พระอานิสงส์นี้จงกลับกลายเป็นทิพย์สนองตอบคณะศรัทธาญาติโยม ทุกภพทุกเมื่อทุกภพทุกสมัยอย่าได้ขาดอย่าได้เกิดแม้แต่ประการทั้งปวง ท้ายสุดก็ขอให้คณะศรัทธาญาติโยมจงได้เป็นต้นโพใบใหญ่ต้นไทรใบหนา มีปัญญาล้ำเลิศประเสริฐกว่าเมืองมนุษย์สุดที่ไหนโลกา ปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จได้จงสำเร็จทุกๆประการทุกๆท่านทุกๆคนในครอบครัวของคณะศรัทธาญาติโยมนั้นเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
วันนี้วันพระ ไม่มีอะไรที่เราสะสมแล้วไม่เป็นภาระ ยกเว้นความดี